ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมทางช่องป้าเมา มื้อนี้เขามาแวะ ไทย พัสดุ ครั้งแรกที่ได้เห็นเฮ้ยคักคักคัก สาวแพงเพิ่นมาเบิ่งแอร์
เจ็ดพันพันแล้วเนาะ
ตัวนั้นแปดพันอีกกันพันเดียวจ้ะ
แม่นบ่แปดพัน
ถ้าตัวอินเวอร์เตอร์นั่นสิอยู่เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อีโค
แม่นตัวนี้เขาก็ขายดีจ้ะ
เบอร์หา เอาเอาตัวไหนแหละตัวนี้บ่ถึงสุด
ตัวนี้ถูกสุดมันจะเป็นตัวธรรมดา
หาตัวถือสุด
ลูกค้าเอาตัวธรรมดาหรือว่าเอา
คันโตอันคันโตดีมิตสู้ในกินดีแต่ว่าเงินเฮาบ่พอ
เอ้
เฮาสิเอาแต่สำพอได้นอนเย็น
ย เออจัดไป
ราคาหกพัน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเจ็ดพันเนาะพี่เนาะ
โอ้ อยู่นี่เครื่องมีครบจนแบบ
เอามาติดไว้เผื่อมันมันฮอด
แพงเขามาเห็นจนแบบใด
ตื่นเต้น
แบบ
บ่เคยข่าวพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเคยข่าวแต่วิกซี่แมคโครอิหยังข่าวเบิด
มาเห็นของอยู่นี่คักเนาะ
แต่ว่าไทยพัสดุนี่บ่เคยข่าวเห็นแต่ป้ายกายมานี่มันเข่าสิบปีแล้วได้กายพัสดุนี่แต่ว่าบ่เคยได้ข่าว หาก็ได้ข่าว เอาตัวนี้
เอาอันนี้เป็นตัวธรรมดาเลยเหรอเอาเอาตัวอินเวอร์เตอร์บ่โดนอันนั้นเป็น
บ่
ของใส่นี่บ่ต้องห่วงเลยหลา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 ย มื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาไทยพัสดุ ไทยวัสดุมุกดาหารปุ้ย ของนะ ตัวได้ใส่ดีบัดนี้ พรมเช็ดเท้า ว่าซ่านว่าซ่าน ตัวนี้ใส่ดีบ่เนาะ แพง แล้วแหละ
เนี่ย
พรมเช็ดเท้า สามสิบแปดบาท ไทยวัสดุที่มุกดาหาร ของใส่ปุ้ยครบวงจร เอาเถอะนาสิมาใหม่พี่น้อง <laughs> ต้องไปหาเงินเก็บไว้ซะก่อน อยากได้ของใส่ อยากได้ของใส่ต้องมาหานี่ ครบเลยคัก เสียแต่บ่มีเงิน <laughs> เอามาส่งฮอดที่เลยบ่
จ้า ค่ะ
ขอบใจเด้อ
เบิดเข่าไปต้นหนึ่งเลย
โดย ฮะ
เบิดเข่าไปต้นหนึ่งได้แอร์เนี่ย
โดย โดยเชื่อนาสิมาใหม่อีกเด้นี่ ฮะ เอาออกมาพัดห้องน้ำบัดนี้ว่าซั่น
ฮะ เอาลงเลย โอ
ห้องน้ำก็สิอยู่ในไปเลย
้ เย้ได้แล้วใจตั้งไว้แต่เฮิงละ
เดี๋ยว ภาษาลาวไปเจออยู่ทางเขาว่าซั่น
เขาประจักทางออกในโลกฮะ พนักงานก็จะเหรอทางเข้าอย่างเดียวนะไม่ใช่ทางออก
เด้นะ ทางเขา เออทางเขาอยู่พุ่นเนาะ ทางออกอยู่พี่บ่
เดี๋ยวน้ำอะไรถือว่า
ตัวเฮาอยากได้ สบายดียามเช้าโอ้ เอ้า ขี่รถเป็นแหละ โอ้ มันสิเก่งทวะ มันคือเก่งทวะไอ้น้องดิวนี่วะ โทษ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  ไผซื้อให้รถถีบน่ะ พ่อ โอ้น้องดิวสบายดียามเช้าหรือยัง เฮ้อ บายดี <laughs> โอ้ยผักบุ้งปลาเมากับธรรมศาสตร์แท้ๆบ่ได้ใส่ปุ๋ย มันสิเฒ่าน้อยค่าขนาด ข้างหมเขาไว้สะก่อน มื้อเช้าก็ตื่นสวยแน่ เพีย <laughs> ไปเบิดมื้อเพีย มื้อวานนี่เขาไป ไทย ไทยวัสดุได้อันผ้าเสร็จ เสร็จอันบ้านเฮาเอิ้นว่าเสร็จตีนเนาะพี่น้อง <laughs> <laughs> ได้พื้นเดียว อันราคาสามสิบแปดบาท โอ้ย หลายแนวที่ว่าต้องตาต้องใจอยากได้ แต่ว่าบ่มีเงิน <laughs> โอ้ยอย่าคุยเด้บ่มีเงินก็เลยได้มาสำนี้ อันนี้เขาไปไทยวัสดุ โอ้ยผู้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปว่าสั่นมีโอกาสเฮามีเงินจังไปทยอยซื้อเฮาอยากได้หยังกันเนาะที่ละอย่างละหยังไปของใส่ของซอยหั่นนะ เออตื่นมาก็เฮือนบ่ทันปัดดอก อืมได้อันผ้าเช็ดเท้า หรือว่าผ้าเช็ดตีนหนึ่งผืน อันนี้สิเอาไปฝากสลัง อันนี้เวทตลาด อันของกินน่ะได้หลายแนวแน่ของกินน่ะ <laughs> น้ำเต้าหู้สิไปให้สลัง ซื้ออันของกินกับบ่มีหยังดอกพืชผัก เบอร์ฮะอ่ะให้เบิ่งให้ส้มอีกเนาะเป็นได้หลายแน่นะก็บ่แม่นหยังได้มีแต่ของอันพืชผักเฮานี่แหละ อันนี้ป้าเมาสิอ้อมสิออมร่วมมิตรมีหมักมี่แน่เฮ็ดบดแน่หวายป้าเมาสิออมหวายใส่หมักมี่เรื่องของเรื่องยังบ่เห็นปานวลเดี๋ยวนี้นี่หวายก็บ่หลายดอกสามเส้นเอ้ยแต่ว่ามันก็แพงนะซื้อตั้งสองหมื่นอันนี้สิซื้อมาไว้กินกับป่นอันนี้นะนี่อันนี้เป็นมะเขือนี่มะเขือกะมะเขือก็ซื้อติปะเมาเมื่อวานนี่ผู้ที่หิวข้าวแน่เราเห็นหยังก็เป็นอันอยากเบิดที่แรกว่าสิเอามาอ่อมปนกันกับอันนี้มะเขือกับหวายแน่กับเห็ดบดแน่สิเอารวมมิตรก็สิเอารวมไปเลยพี่น้องอยากหยังก็กินเอามันเป็นรวมมิตรไปเลยอันนี้เขาเบื่อจงไว้บัดนี้สิอ้อมใส่หยังว่าสันมาขีดบาดนี่อ่ะซื้อแต่พืชผักมาบัดน่าใช้แนวสิใส่เพิ่นก็เลยมาคิดสวดว่ามีไก่บะนวลเอาให้เมื่อนะมีไก่ป้าเมาสิอ้อมใส่ไก่อืมโอ้ยคิดน้ำจ้อยจ้อยคิดน้ำมันไทยวัสดุนะพอมีแนวอยากได้อยู่แต่ว่าเงินคำกำแก้วเนาะพี่น้องเนาะต้องซื้อพอประมาณตนว่าซั่นไปซื้อหลายนี่ถ่วมหัวได้เนาะซื้อหลายไม่ได้ <coughs> ได้ของกินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องค่ะว่าแนวมันจำเป็นอันนี้คันบ่ได้กินนี่ตายแน่จำเป็นของใส่เฮาน่ะก็จำเป็นอยู่แต่ว่าเฮาเฮามีพอได้ใส่ก็ใส่ไปก่อนแบบบ้านๆเฮาก็บ้านไปก่อนหั้นนะ ของกินเพิ่นกันมายุกมาหน่วยได้พี่น้องคือกล้วย อีหยังเขาเอิ้น นี่เด้อันนี้เป็นหยังจังเปิดเข้ามาตู้เย็น นี่อันนี้ไก่อันนี้ ไก่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไก่ตัวบะนวลเอาให้แหละนี่นะไก่ตัวสีอ่อมกับพ่อหลวงพระลายดอก อย่างละหน่อยละหน่อยนะ เอาไว้ในตู้ก่อนบ่แมวสิจัดการ อันนี้ข้าวหลามเดี๋ยวเอาไปอุ่นให้หนึ่งข้าวสุกก่อน ไปแบ่งปลานวลนำ แบ่งผู้เล็กผู้น้อยโอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งผักกระเดานี่มันต้องเอาเขาซ่องพิษซ่องพิษ อืม โธ่ ทักมันยังมายามายุกมาย่อย แบบข่อยได้ไปในเมืองดุแล้วข่อยซื้อมาไว้หั้นนะของกิน ปกติก็บ่มีของอยู่ของกินดอกข่อยก็ได้ เดี๋ยวข่อยมีแผนสิเฮ็ดหยังข่อยก็เลยซื้อมาไว้มันกระเทินว่าได้ไป พัก โอ้ยบังคลามนี่ อันนี้ ซับ ข้าวปุ้นซับเขาเอามาให้มันยังกินได้อยู่บ่หรือจังใดต้องเอาไปลวกไปหยังใหม่ ข้าวปุ้นกับเส้นมันบ่ค่อยเหนียวมันเออเส้นมันบ่ค่อยอัน อันนั้นนะ มันอยากเป็นจักอยากเป็นเดี๋ยวอธิบายบ่ถือว่ะ เดี๋ยวเอามาลวกแล้วก็ตำซุ่มเนาะตำ ตำกินหลายๆคนนะเพิ่นว่าตำซุ่ม อันนี้ก็ผัก นี่พอดีแหละตำ ผักสลัดยุบตำมะคุงโอ้ อยากจะพูดเลย น้ำลายแตก อาศัยแหละทงน้ำเต้าหู้สิไปให้แม่ใหญ่ ให้สาวหลังก่อน บางขลามไว้ผักปะนวลแน่ อันนี้น้ำเต้าหู้ ความร้ายก็สิเบิดเวลาเด้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิซื้ออัน ว่าสิ อันนั้นแน่กินละเมื่อวานเนี่ยเจ้าของน่ะกินแหละ อันนี้สิไปให้แม่ใหญ่บ่มีแต่แม่ใหญ่หั้นนะบัดหลานมีหลานเดียวมันสิบ่ทุมันสิบ่คู่แขว เอาคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิย่างเอาไปส่งก่อน ขอให้ทุกคนสุขดีมีความสุขสบายดี